เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา ฉันเป็นคนคนเดียวนะหรือ หรือมีใครบ้างไหมเข้าใจ
สดชื่น สดชื่นเพราะนั่งอยู่ตรงแอ่งน้ำนะครับเป็นแอ่งน้ำเล็กๆที่ร่มรื่นเป็นแอ่งน้ำที่เกิดขึ้นจากฝายชะลอน้ำนั่นเองนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลำปางแล้วก็อยู่ที่บ้านสามขาครับพูดถึงบ้านสามขาบางคนอาจจะคุ้นเคยนะครับว่าเพราะที่นี่โด่งดังมากเพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่เรียกว่าเป็น เจ้าเป็นมหาเป็นเจ้าพ่อแห่งฝายเลยเพราะว่าหมู่บ้านเดียวนะครับมีฝายชะลอน้ำถึง ห้าพัน กว่าตัวเนี่ยเออนะครับฝายชะลอน้ำเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกของบ้านสามขาเพราะว่าหมู่บ้านนี้เมื่อก่อน โอ้แห้งแล้งยากจนข้นแค้นชาวบ้านอพยพไปที่อื่นกันหมดนะครับเพราะว่าทำมาหากินลำบากนะครับแต่พอฝายชะลอน้ำเกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านแล้วก็หน่วยงานข้างนอกนะครับก็ทำให้หมู่บ้านนี้กลับกลายเป็นอุดมสมบูรณ์อย่างเช่นที่เห็นนี้นะครับนั่นคือพระเอกของบ้านสามขาจริงๆฝายเนี่ยทำให้เกิดเรื่องยิ่งใหญ่ที่น่ายินดีนะครับก็คือชาวบ้านอุดมสมบูรณ์กันไปทั่วแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีเช่นกันอันนี้เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ที่บ้านสามขาเนี่ยนะครับเขาเคยยากจนข้นแค้นทำมาหากินไม่ได้เพราะความแห้งแล้งเขาก็เลยอพยพตัวเองออกไปแล้ววันหนึ่งเมื่อฝายเข้ามาฝายก็เปลี่ยนชีวิตเขา ฉุกคิดชีวิตเปลี่ยนครับ คนคนนั้นก็คือ พี่ ถาวรยะโสครับ
ก็ตอนนั้น บ้านมันแห้งแล้ง เห็น พวกเพื่อนๆพี่ๆเขาไปกันน่ะ พอเขากลับมาเขาดูมีเงิน มีเงินมีทองแล้วก็เขาได้ใส่เสื้อผ้าใหม่พอเราเห็นเราก็นึกอยากไป
แม่บ่อยากให้ไป เพราะ แม่บ่อยากให้ลูกไปไหนสักคน
พอไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลย ไปเป็นราชาพอไปถึงไปเป็นขี้ข้า
คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้กลั่นกรองมาเนิ่นนาน ด้วยหัวใจ
เกษตรกรก้าวหน้าใช้คูโบต้าอยู่ดีกินดี
ชีวิตเขาเปลี่ยนไปยังไงนะครับชีวิตเขาเปลี่ยนไปก็คือเขากลับมาครับเขากลับมาสู่บ้านเกิดกลับมาสู่ถิ่นกำเนิดของเขาแล้วจากนั้นมาเขาก็ไม่ยอมไปที่ไหนอีกเลยอยู่ที่นี่ไปตลอดอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้จนกระทั่งวินาทีนี้จนกระทั่งขณะนี้นั่งอยู่ข้างๆผมครับคนนี้ครับมาพี่ถาวรสวัสดีขอรับพี่ถาวร
สวัสดีครับ
เดี๋ยวต้องมาคุยกับพี่ถาวรนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงมายังไงเพราะได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเนี้ยตอนหนุ่มๆน่ะหนุ่มแน่นน่ะ หนุ่มแน่น
ครับผมครับ
แรงเหลือเฟือตอนนั้นน่ะไม่อยากอยู่บ้านซะแล้วมันยังไงครับพี่
คือตอนนั้นรู้สึกว่าหมู่บ้านเรามันจะจะเริ่มที่จะแห้งแล้ง
อืม
มากขึ้นมากขึ้น
ครับ
และการทำมาหากินของเรานะก็ ไม่รู้จะทำอะไร ก็เห็นเพื่อนๆเขาเข้าไปในกรุง พอสงกรานต์ทีเขากลับมาเขาก็มีเงินใช้กันอ่า
มีเงินมีทอง มีของใช้มีโทรศัพท์อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ใส่เสื้อผ้าใหม่ๆอะไรกลับมาเราเราก็อยากเป็นเหมือนเขาบ้างอ่าอยากได้บ้าง
อยากได้บ้าง เดี๋ยวพี่ย้อนไปนิดหนึ่งที่ว่าแห้งแล้งนั้นมันแห้งแล้งขนาดไหนครับ
ก็ แห้งแล้งบางถึงบางปีถึงกับว่าเราปลูกข้าวไว้เนี่ยไม่ได้เกี่ยว
ครับ หมดเลย
ครับ
ไม่เหลือเลย
บางที่จะไม่ได้เกี่ยวเลย
เหรอแล้วแล้วตอนนั้นช่วงนั้นคนแก่คนเฒ่าที่นี่เราจะทำยังไงล่ะครับตอนนั้นในความรู้สึกพี่รู้สึก ยังไงดีหรือเราไปหาเงินแล้วค่อยมาช่วยพ่อแม่คิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ เราเราเข้าไปหาเงิน
ครับ
คิดว่าเราเราได้เรามีเงินเราก็กลับมา
ครับผม
อยู่กับพ่อกับแม่เท่านั้น
อืม อืมก็ตัดสินใจเข้าเข้าไปไหนครับ
ครับครับ เข้าไปในกรุงไปไปในกรุงกรุงเทพนะ
กรุงกรุงเทพป่ะ เออแล้วเป็นไงครับได้ไปทำงานอะไรบ้างครับพี่
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง
ก่อสร้างกรุงเทพก็ตอนนั้นก็ตกอยู่วันหนึ่งก็ประมาณร้อยยี่กว่า
ร้อยยี่สิบกว่า
อ่า ประมาณนั้นนะ
ตอนนั้นชีวิตที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ ตอนก่อสร้างเนี่ย
ตอนก่อสร้างโอ้โห ไม่ไหวนะ
<laughs> ไม่มันดูดีเหมือนที่คิดไว้เปล่า
พอเราไปปั๊บเนี่ยเราเราคิดว่าเราไปแบบ เดี๋ยวคนคนทางเหนือเขาแบบบอกแบบไปแบบแบบราชา
อ่าไปราชา
พอไปถึงที่นั่นเราเป็นเป็นกลายเป็นขี้ข้าเขาไปเลย
แต่ก็ตอนนั้นก็ยังไม่คิดจะกลับเหมือนกันก็ยังคิดว่าจะทำไปเรื่อยๆก่อน
ก็อยู่ได้ประมาณสองเดือน
อยู่ได้สองเดือนเอง
ครับสองเดือน
หลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นกลับบ้านแล้ว
ทำไมถึงกลับครับนอกจากทนไม่ไหวแล้วมีเรื่องอื่นไหมครับถึงกลับมา
ตอนนั้นก็ ทนไม่ไหว
อืม
และเรื่องที่อยากกลับก็คือว่าชีวิตชีวิตที่โน่นกับชีวิตบ้านเรามันคนละอย่างกัน
อืม
เราอยากกลับมาใช้ชีวิตในบ้านของเรา
ครับ
ยังไงเราก็ยังมีพ่อมีแม่
อืม
อยู่บ้านเราถึงถึงแม้ว่าอยู่อยู่ที่โน่นเราจะได้วันร้อยกว่า
อืม
เรากลับมาอยู่บ้านเราได้วันประมาณหกเจ็ดสิบเรามีความสุขกว่า
ก็ยังมีเออแล้วพอกลับมาถึงบ้านแล้วมีอะไรที่ทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมครับ
มีครับ
คืออะไรครับ
พอเรากลับมาบ้านเนี่ยประมาณปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสามเก้าสี่สิบ
ครับผม
มันก็มีโครงการอะไรเข้ามาในชุมชนของเราหลายอย่าง
อืม
พอ มันเปิดคล้ายๆว่าเราได้เปิด เปิดหูเปิดตาเนาะ
และเห็นบอกว่ามีโครงการรักป่ารักน้ำของทาง เอส ซี จี เข้ามาด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อืม เขาเข้ามาทำยังไงเขาเข้ามาช่วยชาวบ้านยังไงหรือว่ามามาส่งเสริมชาวบ้านยังไงครับ
ตอนนี้ เอส ซี จี เขาก็เข้ามา คล้ายๆว่าเข้ามาทำงานร่วมกันเป็นกัลยาณมิตรร่วมกัน
อืม ครับ
คือเขาเข้ามา เรียนรู้ด้วยกัน
อืม
เปรียบไปแล้วเนี่ยเราเหมือนเพื่อนนะฮะเหมือนเพื่อนที่เริ่มงานพร้อมๆกันคือเรื่องของการสร้างฝายนะเรามีการแลกเปลี่ยนนะเราเรียกกันว่า show and share นะฮะระหว่างชุมชนกับปูนลำปางกันตั้งแต่ปี สี่หกนะฮะแล้วก็ เราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันจากปี สี่หก จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยปี ห้าสาม เนี่ย ปริมาณน้ำได้เพิ่มขึ้นป่าได้ฟื้นกลับมานะฮะ แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยในเรื่องของน้ำเนี่ย เขาไม่ขาดแคลนแล้วนะฮะเขาเพียงพอนะฮะเพราะเขามีการจัดการน้ำที่ดีนั้นความเดือดร้อนในเรื่องของน้ำเนี่ยปัจจุบันบ้านสามขานี่ ถือว่าได้หมดไปแล้วนะครับแตกต่างกับกับอดีตมากเลยนะอย่างชัดเจนครับ
และในส่วนของเรื่องทำฝายตอนนี้พี่มีบทบาทยังไงบ้างครับ
ทำฝายเราก็อย่างอย่างสมมติมันตอนนี้จะมีคนเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันบ่อย
ครับครับ
เราเราก็ส่วนมากเราก็จะเป็นคนนำอย่างโดยเฉพาะ คนที่เขาเข้ามาถ้าเขาอยากไปทำฝายเราก็ นำเขาขึ้นไป
เฮ้ยอยากดูพี่อยากดูฝายพี่ มันจะเหมือนฝายที่ผมเคยทำป่ะเออผมเคยไปช่วยเขานะ
อ่า ครับครับเดี๋ยวก็ไปดูกันไหม
ไปดูป่ะ
ไปไป
ไกลป่ะ
ก็ประมาณสักสองกิโล
โอ้ยเด็กๆสิบกิโลยังเดินมาแล้ว
อ่า
<laughs> ไปพี่ไอ้ผ้าขาวม้าผมไปไหนวะเนี่ย อุ้ยทางอย่างเงี้ยกระจอกเลยพี่
ครับ อ๋อให้มันจริง
เป็นคน
โทษสบาย
แต่มันก็ไม่ไกลอะสักประมาณกิโลแมวก็ถึงแล้ว
โอ้ยกิโลแมวสิบกิโลแมวยังเดินมาแล้ว
มีใคร บ้างไหม
อืมอืม
คำบางคำ
เด็ก
จริงๆนะ
ซึ่งเอ่ยออก
ๆเด็กๆ
อ่ะ
ไป นั้นแสนจะกินใจ คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น
ผมว่ามันไกลเกินไปแล้วนะ
ใช่นะ
เราควรจะหยุดพักกันบ้างไหม
ด้วยหัวใจ คนบางคนต้องมองข้างใน มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ในนั้น และสิ่งสิ่งนี้ที่รอ
อีกไกลป่ะเนี่ย
ทนหน่อยทนหน่อย
พี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี่ทีแล้ว
โอ้มันไม่ไกลนะเชื่อพี่เอก
เดี๋ยวมาสองโลแล้ว
สองโลแมวมั้ง เดี๋ยวถึงเดี๋ยวถึง
ไม่ไกลแน่นะ
ไม่ไกลครับไม่ไกลแป๊บเดียว
คราวนี้พี่อุ้มผมไปเลยนะ
เอาขี่คอได้
เอาพี่ก้มมันว่างกว่านี้ดิ
อ่ามาเลย มามามาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไปให้ถึงนะ
ถึงแน่ไปไป
ไหวเหรอ
ถึงใครๆไม่เคยจะรู้ ไม่เคยดูให้ลึกลงไป
ถ้าผืนป่าเรามีน้อยนะฮะ ถ้าคนเรามีมากไม่เป็นไรฮะอยู่ร่วมกันได้แต่ถ้าผืนป่ามีมาก มีคนโลภเพียงคนเดียวก็ทำให้ป่าของเราล่มจมได้ครับ
สติ บวก เหตุผล เท่ากับภูมิคุ้มกัน
ถึงใครๆไม่เคยจะรู้ ไม่เคยดูให้ลึกลงไป แต่ฉันคนหนึ่งที่ยอมเปิดใจ หมดหัวใจ
ถ้ารู้ว่าสวยอย่างนี้นะ เฮ้ย ผมจะมีแรงบันดาลใจผมจะเดินขึ้นมาสบายๆแล้วพี่ไม่บอกผม ร้อนมากๆเลยดูไม่ไหว
บอกบอกแล้วก็ไม่เชื่อพี่เองอ่ะ
<laughs> โอ้แต่มันสวยจริงๆนะพอขึ้นมานะพี่มันไม่เหมือนข้างล่างเลยอะ
อืม
เมื่อกี้ข้างล่างนะร้อนร้อนจนผมเดินไม่ไหว
อืม
ตรงนี้นะเย็นสบายสดชื่นมีความสุขนี่คือที่พี่พยายามสร้างมันขึ้นมานี่คือฝายใช่ไหมครับพี่
ครับฝาย
ฝายชะลอน้ำ
ฝาย ครับฝายชะลอน้ำ
ทำไมมันถึงชะลอน้ำล่ะครับพี่
ก็เวลาเราทำไว้เราเราทำเป็นขั้นบันได
อืม
เราทำไว้ถี่ๆมันก็ชะลอได้คือมันไหลมาปั๊บปะทะตัวนี้ ล้นลงไปปะทะอีกตัว
อ๋อมันก็ล้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับล้นไปเรื่อย
ไอ้ที่อยู่มันก็ยังอยู่เป็นแอ่งน้ำ
ๆยังอยู่ มันยังอยู่เป็นแอ่งน้ำก็จะซึมเข้าในดินให้เราเห็น
เหรอมันมี พอมันเกิดฝายขึ้นเนี่ยมันมีมันเริ่มเห็นประโยชน์ของมันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับพี่
เยอะครับ พอเราทำฝายเนี่ย ฝายมันจะช่วย กักน้ำไว้ให้เราแล้วมันกระจายความชุ่มชื้นไปรอบด้าน
อืม
ทำให้สัตว์หรือว่าอะไรหลายๆอย่างเป็นธรรมชาตินี่มันกลับขึ้นมาเยอะเลย
ฮะ ครับ
ประเภทสัตว์สัตว์ก็กลับมา ไอ้นกที่เราไม่เคยเห็นเดี๋ยวนี้นกพวกนั้นก็กลับมาไม่ไม่เฉพาะสัตว์อย่างเดียวคนก็มาฮะอย่างคนในชุมชนที่เขาไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
เขาก็กลับมาอยู่บ้านหลายคนแล้วตอนนี้
ทำไมอ่ะ
ก็พอน้ำมันเริ่มเริ่มจะมีเนาะ
อืม
ขอพี่ขอใช้คำว่าน้ำมันเริ่มจะมีขึ้นมา
ครับ
พอที่เราจะทำการเกษตรได้เนี่ย
อืม
คนก็เริ่มกลับมาอยู่บ้านฮะ
อืมอืม
เป็นสิ่งที่ดีพอคนกลับเข้ามาอยู่บ้านเนี่ย
อืม
มันสร้างมันมันสามารถสร้างรายได้ให้เขาเขาไม่จำเป็นต้องไปทำงานในในกรุงเทพหรือในต่างจังหวัด
อืม ครับ อืม
กลับมาอยู่บ้านก็มาอยู่กับครอบครัว
อืม
มีความสุขพอพอเราทำไปผม ทำมาผมก็มีความหวังว่า แต่ผมไม่ได้ตั้งเป้าว่ากี่ปีกี่ปีนะคือผมผมคิดได้ว่าผมจะทำไปเรื่อยๆทำไปจนกว่าจะหมดแรงทำไม่ไหว
ครับ อืม อืม อย่างพี่มีความตั้งใจสูงขนาดเนี้ย มันต้อง มันต้องคือคนเราจะทำอะไรอย่างจริงจังนี่มันต้องมีแรงบันดาลใจไงของพี่ก็มีใช่ไหมครับ
ครับครับครับมีครับ
ทำไมพี่ถึงแบบมุมานะจะทำขนาดนี้ครับ
ก็เคยเห็นหรือว่าเคยไปดู ศูนย์ไอ้ ที่ห้วยฮ่องไคร้มาเป็นโครงการพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวผมก็ได้แนวคิดของเจ้าอยู่หัว
อ๋อพระราชดำริครับ ครับ
พระองค์ท่านนะครับ
ครับ
อยู่เฉยๆพระองค์ท่านก็อยู่สบายแล้วไม่ต้องไป
สบายอยู่แล้วอืม
เดือดร้อนอะไรแต่พระองค์ท่านพยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้ราษฎร
อืม ครับ
มีความสุข
อืม
มีน้ำกินน้ำใช้
ครับ
แล้วผมมาคิดอีกทีว่าแล้วแล้วถ้าเราไม่ทำใครจะมาทำให้เรา
แล้วเห็นบอกว่าพี่เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ทำแล้วคือไม่ได้รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวไง
ครับ
พี่พยายามจะถ่ายทอดให้คนอื่นด้วยใช่ไหมเห็นบอกว่าเป็นผู้นำเยาวชนใช่ไหม
ครับถ่ายทอด ครับ
เยาวชนเด็กๆเนี่ยนะ
ครับ
เหรอพี่เป็นผู้นำเยาวชนยังไงครับพี่
มันจะเป็นมันมันมันจะมีเป็นช่วงฤดูเนาะ
ครับ
ที่เราว่างๆหน่อยหรือว่าช่วงเราโรงเรียนปิดเทอม
อืม ครับ
เราก็พาพวกเด็กๆหรือว่าอะไรขึ้นมาทำผายเนี่ย
อืม
แล้วพอเราไปทำเนี่ย เราก็คุยให้พวกเด็กฟังว่า ไอ้การการที่เราทำผายหรือว่าทำแนวกันไฟหรือดับไฟป่าเนี่ย
อืม
มันจะช่วยเกิดประโยชน์ขึ้นมาเยอะ
อืม
คล้ายว่าเราพอเราทำปุ๊บในป่าของเราเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
อืมครับ
หาเก็บกินของป่าหรือว่าขายได้
พี่เคยนับไหมที่พี่เคยพาเด็กๆอะโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยรู้เรื่องธรรมชาติไม่เคยรู้เรื่องฝายไม่เคยรู้เรื่องการรักษาน้ำอะไรเงี้ยขึ้นมา ทำฝาย เคยถ่ายทอดให้เขาไปกี่คนกี่รุ่นแล้ว
ถ้านับเป็นคนนี่ไม่ได้
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับคือถ้าเป็นนักศึกษาจากมหาลัย
ครับ
จาก ที่ต่างจังหวัดเขาเข้ามานะ
อืม
ถ้าถ้านับเป็นรุ่นนี่ก็คงประมาณสามสี่สิบรุ่นถ้าจะได้
อืมสามสี่สิบรุ่น
ครับ
ก็เป็นหลายพันคนพี่
ก็คงประมาณนั้น
<laughs> อย่างนี้ถ้าสักเอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ที่เขาได้รับไปแล้วเขาเอาไปฝังอยู่ในใจเขาจริงๆนะ
ครับ
ก็สบายแล้วนะ
ครับ
สี่ห้าร้อยคนเนาะ
ช่วยกันเนาะทั่วประเทศเนี่ยแล้วอะไรจะเกิดขึ้นเนาะ
อืม ใช่ถ้าแต่แต่ละคนไปช่วยรักษา อะไรนะบ้านเกิดของตัวเอง
ครับ
เนาะ
ไม่ต้องไปทำที่อื่นก็ได้เนาะทำในชุมชนของเรา
เนาะ อืม
ผมว่าเนี่ยจะจะช่วยให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีมีอากาศที่ดีหายใจ
ครับ อืม
แล้วก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรมากกับคนที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็กลับถิ่นเดิมกลับมาอยู่ในหมู่บ้าน
ครับ อืม อืม
มีอาชีพของตัวเองทำผมว่าจะดีเยอะนะ
ครับอืม ครับผม นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับว่าการอนุรักษ์การฟื้นฟูให้ธรรมชาติกลับคืนความสมบูรณ์มาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วฝายชะลอน้ำก็เป็นตัวที่ทำให้ธรรมชาตินั้นกลับคืนมานะครับนอกจากจะเป็นสัตว์ทั้งหลายแล้วคนก็ยังกลับคืนมาคนก็จะไม่ละทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับสังคมก็จะยั่งยืนก็เห็นได้ชัดว่าฝายชะลอน้ำเนี่ยนอกจากจะสร้างความยั่งยืนทางมิติทางเรื่องธรรมชาติแล้วยังมีมิติทางสังคมเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยนะครับและนี่ก็คือพี่ถาวรนะครับเขาเรียกว่า ปราชญ์ผู้ที่ทุ่มเทชีวิตให้กับการอนุรักษ์ป่าและอนุรักษ์น้ำนะครับพี่ถาวรยะโสปราชญ์เดินดินแห่งอำเภอแม่ทะบ้านสามขาจังหวัดลำปางครับ
ครับ
ถ้ามันก็ดูมันก็คงจะดูดีกว่า
เนาะแต่ไม่มีใครทำนะ
คนบางคนต้องมอง
ครับผม
มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ในนั้น
เออ พี่รู้จักบ้าง
และสิ่งสิ่งนี้ที่รอ
ผมผมเท่ทั้งนั้นแหละไอ้ท่าพวกนี้ผมถนัด ไอ้พี่ลองทำดูดิมันเท่ดีนะเอออย่างเงี้ย
ได้เจอ
เฮ้ยเฮ้ยมันชักลื่นแล้ว ลื่นจริงนะ
เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าจุลินทรีย์น้ำนมในปุ๋ยหมักมีประโยชน์ช่วยลดอะไร คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งลดกลิ่นคาว และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้งห้าท่านครับ
ช่วง ปราดเปรื่องเรื่องเกษตรกับ ดี แท็ สนับสนุนโดย ดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ทางด่วนข้อมูลการเกษตรจากโครงการทำดีทุกวัน ดีแท็
วันนี้นะครับปราดเปรื่องเรื่องเกษตรอาจจะแปลกตาไปนิดนึงเพราะว่าผมมาร่วมงานครับ Thailand ไอ ซี ที Excellence Award สองพันเก้า นะครับวันนี้ต้องมาแสดงความยินดีกับโครงการดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดเพราะว่าเขาได้รางวัลอีกแล้วครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราต้องไปคุยกับคนคนนี้นะครับเขาจะรู้เรื่องดีที่สุดเลยนะครับพี่คนนี้ก็คือพี่พีรพงศ์กลิ่นละออเจ้าเก่าของเราเจ้าของรางวัล
อ๋อโอเค อ้าว ครับครับ
ไอซีที
ครับ
Award วันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ครับเราได้ในสาขาอะไรด้านไหนครับพี่
ให้ตอบเลยใช่ไหมครับอ๋อยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ
ครับผม <laughs> พี่
ก็คือสะอาดเลยนะฮะสาขาที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเอ่อนำเอา
ครับ ฮะ
ไอ ซี ที ไปใช้กับเรื่องของการเผยแพร่ความรู้ยอดเยี่ยมเป็น Project of the Year ประจำปีครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆท่านที่ติดตามดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดมาตลอดนะครับก็จะทราบว่า
อืม อืม ครับผม ครับ ครับ อืม
เรา ส่งความรู้ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกที่ที่สมัครเพื่อที่จะรับข้อมูลของเราเนี่ยนะครับ
อ๋อครับ ครับผม
ก็รับได้เลยนะฮะไม่มีครับ
อืมอันนี้ก็เป็นหลักประกันเลยนะครับว่า
ครับ
ดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดเนี่ยนะครับเรียกว่ามีความเป็นเลิศในการประยุกต์เอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ประโยชน์ครับ
ครับ อ๋อ ขอ ครับ แต่ทั้งหมดเลยเนี่ยจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้การวางรากฐานที่แข็งแรงของคุณบุญชัยเบญจรงคกุลนะครับท่านวางรากฐานไว้ดีมากคุณทอเร่จอนเซ่นนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ทางเทเลนอร์กรุ๊ปทั้งหมดเลยแต่สุดท้ายนะครับสามารถทำให้เกษตรกรไทยของเรายิ้มและมีความสุขที่ยั่งยืนได้อันนั้นคือสุดยอดของเราครับ
ครับ ครับผม
มาถึงคำถามประจำสัปดาห์กับดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดสัปดาห์นี้ถามว่า ดี แท็ก ได้รับรางวัลในสาขาใด ข้อ หนึ่ง Change Management Project ข้อ สอง Knowledge Management Project คุณผู้ชมสามารถค้นหาข้อมูลได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม ทราบคำตอบแล้ว ส่งไปรษณียบัตรมาที่ตู้ปนหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ รามคำแหง กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่ง ผู้โชคดี ห้า ท่านจะได้รับรางวัลจากโครงการทำดีทุกวัน ดี แท็ก ครับ ดี แท็ก จับมือโตโยต้าเดินหน้าโครงการทำดีทุกวัน ถวายรถยนต์กระบะเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
โอ้ยเอาจริงเอาจริง
พี่หยุดทำไม
โอ้โห
ปะโถ
กลัวตามไม่ทัน เอาเอาเอาเข้าหน่อยเข้าหน่อย
เออ
อ้าวถึงแล้ว
โอ้โห เล่นอะไรอ่ะ
โอ้ถึงแล้วตรงนี้แล้ว
พี่ก็วางดีๆก็ได้
ไม่ไหวเหมือนกัน โอ้พอมาถึงแล้วมันก็หนัก
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
โอ้โห
ลงไหมลงไหม
อย่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ
โอ้เดินให้มันเป็นกระฉับกระเฉงหน่อย
เดี๋ยวนี้มันมันต้องมี action อย่างนี้นิดนึงแบบเห็นปะ
โอ้โอ้ เอาเอาเอาเดี๋ยวลง